สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะ ก็ยังคงมาเจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์รวมไปถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็หมายความว่าเราเจอกันทุกวัน วันนี้ก็ยังคงกลับมาเจอกันกลับมาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ซึ่งก็มีดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงนี้นะคะ เราก็จะนำข่าวในจังหวัดระนองนี่ละค่ะ มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนรับชมกันได้ทุกวันในช่วงเวลาของแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าสองทุ่มถึงสามทุ่มออกอากาศซ้ำนะคะในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามตีสองถึงตีสามนี่คือจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์จะพิเศษตรงที่ว่าเราจะเอาข่าวในรอบสัปดาห์ที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมาสรุปข่าวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ซึ่งก็ออกอากาศในเวลาเดียวกันทางช่องระนองแชนแนลนะคะ TV ของคนระนองสองร้อยยี่สิบหกแต่ว่าต้องติดจานส้ม IPM นะคะเพราะว่าระนองแชนแนลเนี่ยก็ต้องติดตั้งจานส้ม IPM ซึ่งจะรับชมเราได้แล้วก็ยังมีรายการอื่นๆที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะมาดูกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ก่อนค่ะก็เป็นเรื่องของการ ลงสำรวจพื้นที่ในการเตรียมความพร้อมจัดพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ภายใต้โครงการมิวเซียมติดล้อนะคะซึ่งก็เป็นสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติค่ะที่ได้ลงพื้นที่แล้วก็จะเตรียมที่จะ จัดพิพิธภัณฑ์หรือว่าโครงการมิวเซียมติดล้อค่ะ เมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะที่บริเวณลานอเนกประสงค์นาเทศบาลเมืองระนองนายสันติสุภสินทาวรกุลรองนายกเทศมนตรีเมืองระนองนายไพรัตน์อัมพวานนท์ปลัดเทศบาลเมืองระนองพร้อมด้วยนายสุภกรปุญจริตหัวหน้าฝ่ายเครือข่ายพิพิธภัณฑ์สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติพร้อมทีมงานก็ได้ลงสำรวจพื้นที่บริเวณลานอเนกประสงค์และสวนสุขภาพเทศบาลเมืองระนองเพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการมิวเซียมติดล้อนายสุปกรณ์ค่ะได้กล่าวว่าในวันนี้นะคะทางทีมงานก็ได้มีการลงสำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมจัดงานมิวเซียมติดล้อบริเวณลานอเนกประสงค์และสวนสุขภาพเทศบาลเมืองระนองซึ่งเป็นชุดนิทรรศการเคลื่อนที่ที่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เข้าชมได้มีทั้งสร้างราและก็ความเพลิดเพลินการจัดก็จะเป็น ลักษณะเป็นตู้คอนเทนเนอร์จำนวนสี่ตู้โดยจะเปิดให้เข้าชมและก็ร่วมกิจกรรมฟรีซึ่งกำหนดเวลาไว้ประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
สุภกรปุญญฤทธิ์ครับหัวหน้าฝ่ายเครือข่ายพิพิธภัณฑ์สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ หน่วยงานภายในของสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนในกำกับดูแลของสำนักนายกรัฐมนตรีครับ วันนี้ คณะของสถาบันนะครับได้ลงพื้นที่เพื่อประสานงานขอความอนุเคราะห์ทางเทศบาล นะครับเมืองระนองนะฮะในการสำรวจพื้นที่ที่จะ จัดโครงการมิวเซียมติดล้อหรือว่า Muse Mobile นะครับซึ่งเรามีแผนงานที่จะเคลื่อนย้ายชุดนิทรรศการเนี่ย มาจัดแสดงที่จังหวัดระนองนะครับผม นะครับโครงการมิวเซียมติดล้อเนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติเนี่ยต้องการจะเปิดเวทีกิจกรรมนะครับ แล้วก็พื้นที่การเรียนรู้ในรูปแบบที่ เป็นทั้งสาระและความเพลิดเพลินนะครับเพื่อที่จะให้ ประชาชนไทยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนเนี่ยได้มีการเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์นะครับผ่านทาง ชุดนิทรรศการที่มี ปฏิสัมพันธ์นะครับเด็กสามารถที่จะจับต้องได้สามารถเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานและเพลิดเพลินตามที่ได้ได้เรียนนะครับชุดนิทรรศการของ Muse Mobile หรือว่ามิวเซียมติดล้อเนี่ยก็จะเป็นชุดตู้คอนเทนเนอร์จำนวนสี่ตู้นะครับ ที่ได้นำเสนอ นิทรรศการชุดเรียงความประเทศไทยซึ่งเป็นฉบับย่อจาก ที่เราได้นำเสนอในมิวเซียมสยามที่กรุงเทพนะครับแบ่งเป็นสี่ตู้ครับตู้แรกเรียกว่าอะไรคือไทยแท้นะครับผมตู้ที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสุวรรณภูมินะครับ ตู้ที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ กรุงเทพภายใต้ฉากอยุธยาส่วนตู้สุดท้ายเนี่ยจะเรื่องของเป็นเรื่องของจุดเปลี่ยนประเทศไทยนะครับผมนอกจากนี้เรายังจะมี กิจกรรมการเรียนรู้ตามโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การขุดค้นทางโบราณคดีนะครับให้ให้เด็กเยาวชนหรือว่าประชาชนที่ได้เข้ามาร่วมนิทรรศการเนี่ยนะครับร่วมกิจกรรมการขุดค้นทางโบราณคดีเรื่องของเกมเศรษฐีสุวรรณภูมินะครับผม ในระหว่างนี้ก็กำลังสำรวจสถานที่ครับซึ่งทางเทศบาลก็ได้ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะได้พื้นที่บริเวณ ด้านด้านสวนสาธารณะนี้นะครับผมในการจัดตั้งนิทรรศการซึ่งเรามีกำหนดที่จะเริ่มดำเนินการในเดือน กรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ครับผมก็อยากจะเชิญชวนให้ โรงเรียนนะครับทั้ง ครูอาจารย์นะครับได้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 นำคณะ นักเรียนในโรงเรียนที่อยู่ในกำกับดูแลของของเทศบาลรวมถึงที่อยู่ในการกำกับดูแลของสพทเนี่ยได้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมตามโครงการนะครับนอกจากนี้นะครับยังยังขอเรียนเชิญท่านประชาชนนะครับแล้วก็น้องๆในพื้นที่เนี่ยได้เข้ามาร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับ ขอเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทางสถาบันเราเนี่ยได้ จัดนิทรรศการเช่นนี้นะครับเป็นการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อให้เด็กและเยาวชนรวมถึงประชาชนเนี่ยได้รับ องค์ความรู้นะครับซึ่งเป็นองค์ความรู้นอกห้องเรียนนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ย จะก่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงนะครับขอบคุณครับ
สำหรับมิวเซียมติดล้อหรือว่ามิวเซียมโมบายก็เป็นโครงการของสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติที่เปิดเวทีกิจกรรมและพื้นที่การเรียนรู้ที่ทันสมัยมีทั้งสาระและก็ความเพลิดเพลินเพื่อโรงเรียนและเยาวชนที่อยู่ห่างไกลก็ได้บ่มเพาะคนไทยโดยเฉพาะเด็กและก็เยาวชนให้เป็นผู้ที่ใฝ่รู้และเสริมสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้โดยได้จัดกิจกรรมมิวเซียมติดล้อนะคะไปแล้วสิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันก็มีจังหวัดลำปาง จังหวัดน่าน จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดตรัง เมืองหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ แล้วก็ในขณะนี้นะคะก็กำลังจะจัดกิจกรรมอยู่ที่จังหวัดสตูล แล้วจะเคลื่อนที่มาจังหวัดระนองก็ประมาณเดือนกรกฎาคมค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ในส่วนของสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาตินะคะก็ได้เตรียมที่จะมาให้พี่น้องชาวระนองโดยเฉพาะเยาวชนแล้วก็เด็กๆนะคะได้เข้าไปเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆมากมายสำหรับพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ภายใต้โครงการมิวเซียมติดล้อนะคะเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งสาระโดยเฉพาะเรื่องของเด็กและก็เยาวชนนะคะน้องๆที่อยู่ห่างไกลเนี่ยโอกาสที่จะได้ รับชมหรือว่าเข้าไปเรียนรู้ในมิวเซียมติดล้อเนี่ยก็ยากพอสมควรแต่ในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะหลังจากที่ได้ไปมาแล้วสิบเอ็ดจังหวัดขณะนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสตูลจะมาระนองบ้านเราก็ในประมาณเดือนกรกฎาคมแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันที่นะคะว่าจะเป็นวันไหนถ้ามาวันไหนเมื่อไรอย่างไรเนี่ยเราก็จะนำข่าวเรื่องนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องของเอ่อโครงการมิวเซียมติดล้อซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็กและก็เยาวชนค่ะ มาดูข่าวต่อไปกันค่ะ ก็เป็นเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์นะคะอันนี้ก็เป็นการจัดขึ้นโดยกู้ภัยระนองหรือว่ามูลนิธิพงไลจับอีกเซียวเกาะและอาสาสมัครกู้ภัยระนองส่งเคราะห์ค่ะก็รวมกันนะคะจัดแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมความสามัคคีภายในองค์กรสาธารณะและก็เพื่อเป็นการสร้างสรรค์ภายในขององค์กรหลังจากที่ได้มีการปฏิบัติงานด้วยจิตอาสาในรอบปีค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงบ่ายๆนะคะเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะที่ลานอเนกประสงค์นาซูนมูลนิธิระนองสงเคราะห์ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างลูกค่ายกู้ภัยเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์แล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยทั้งชุดเก่าชุดใหม่เอามารวมกันนะคะกว่า สี่ ร้อยห้าสิบ คนค่ะก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะส่งเสริมความสามัคคีภายในองค์กรสาธารณะและเพื่อเป็นการสร้างสรรค์ภายในองค์กรหลังจากที่ได้มีการปฏิบัติงานโดยจิตอาสามาในรอบปีกิจกรรมตลอดทั้งวันค่ะก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะคะช่วงเช้าเนี่ยจะมีการแข่งขันชักเกยอร์วิ่งวีบากแล้วก็การแข่งขันต่อปัญหาความรู้ในการปฐมพยาบาลในภาคบ่ายก็จะเป็นกิจกรรมการแข่งขันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอันนี้ก็เพื่อเป็นการฝึกทักษะในด้านการปฐมพยาบาลค่ะ นายอดิชาโกยวานิชรองประธานอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดระนองสงเคราะห์นะคะก็ได้บอกว่าในวันนี้ถือได้ว่าเป็นงานเลี้ยงสร้างสรรค์แล้วก็เป็นการแข่งขันกีฬาภายในของเจ้าหน้าที่กู้ภัยของจังหวัดระนองโดยได้เลือกวันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีเป็นวันสร้างสรรค์เพราะถือได้ว่าอาสาสมัครกู้ภัยหยุดงานรวมกันเนื่องในวันแรงงานนะคะเพราะว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยเป็นวันแรงงานด้วยก็ได้หยุดพอดีเลยก็ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์กันขึ้นมาแล้วก็เป็นการพบปะเลี้ยงสร้างสรรค์กันนะคะเพราะว่าในในวันนี้เนี่ยทุกคนก็ได้หยุดงานกันแล้วก็โอกาสที่จะได้มาพบปะกันเนี่ยก็จะมากันปลอมหน้าปลอมตาไม่ว่าจะเป็นทางชุดเก้าหรือว่าชุดไม่กว่า สี่ร้อยห้าสิบ คนนะคะซึ่งปีนี้ก็จัดติดต่อกันมาเป็นปีที่หกแล้วค่ะและในวันนี้ก็มีการจัดการแข่งขันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ภายในของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยระนองโดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นปีละครั้งหลังจากที่เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยก็ทำงานมาเกือบตลอดปีนะคะโดยเป็นจิตอาสาทางมูลนิธิพงไลจับอีกเซลเกาะก็เลยจัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้สมาชิกทางจังหวัดระนองจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คนเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ครับผมอดิชาโกยวนิชครับเป็นรองหัวหน้ากู้ภัยมูลนิธิระนองสงเคราะห์ แล้วก็อีกท่านหนึ่ง เป็นคุณชนะพลแสงขาวครับเป็นรองหัวหน้ากู้ภัยเหมือนกันครับ ก็การจัด งานกีฬากู้ภัยสัมพันธ์ประจำปีนี้ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกนะครับเป็นครั้งเป็นครั้งที่หก วัตถุประสงค์ก็เพื่อเชื่อมความสามัคคี ภายในองค์กรนะครับแล้วก็เสริมสร้างเสริมสร้างทักษะเสริมสร้างความรู้ให้กับอาสารุ่นใหม่ๆครับปัจจุบันนี้ก็มีเจ้าที่อาสา รวมสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยห้าสิบท่าน ยังไม่นับของปีนี้นะฮะแล้วก็ปีหน้าเราก็จะมีการ รับ สมัครอาสาเพิ่ม นะครับก็ กำหนดรับสมัครก็วันที่หนึ่งพฤษภาจนถึงสามสิบมิถุนายนนะครับ ก็ฝึกงานหนึ่งปีนะครับแล้วก็ปีหน้าในวันที่หนึ่งพฤษภาเราก็จะมีงาน กีฬากู้ภัยสัมพันธ์อันนี้อีกนะครับ
นี้ไม่ทราบว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกู้ภัย ในสมาชิกกันนะครับในวันนี้
วันนี้ก็มีการแข่งกีฬานะกีฬากีฬาพื้นบ้านทั่วๆไปนะฮะก็จะมีที่ เชื่อมสัมพันธ์จริงก็จะเป็นชักเขย่อของเรานี่ของเรารวมทั้งจังหวัดมาทุกๆอำเภอทุกๆนอเขตมาแล้วก็มาแบ่งสายกัน ไม่ได้มีการเตรียมทีมกันมาล่วงหน้านะครับ มา <laughs> รวมเป็นหมู่คณะที่นี่ แล้วก็แบ่งสาย การแข่งกีฬาเมื่อเช้าก็จะมี ชักเขย่อนะครับเป็นชักเขย่อก็หลายๆนอเขต รวมเป็นทีมเดียว นะครับ แล้วก็จะมีแข่ง กีฬากินวิบากใช่ไหมพี่อ่ากินเป็นกินวิบากแล้วก็มีตีมะเขือแล้วก็ช่วงช่วงบ่ายนี้ <laughs> เมื่อที่สักครู่ที่ผ่านมาก็ เป็นแรลลี่เป็นแรลลี่เขาเรียกแรลลี่ อี เอ็ม เอส นะฮะก็คือช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้นโดยการจำลองสถานการณ์นะครับ ผู้เข้าแข่งตรงนี้จะเป็นอาสาอาสาใหม่ปีนี้ ทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการทดสอบและประเมินประเมินความสามารถของอาสาที่เข้ามาทำงานนะครับ
ในการกิจกรรมในการจัดกิจกรรมวันนี้เป็นก็เนื่องเนื่องจากวันแรงงานแห่งชาติด้วยแล้วก็เนื่องจากได้รวบรวมกู้ภัยมาพบปะสังสรรค์ด้วยและก็ในส่วนภาคเย็นจะมีอะไรบ้าง
ก็ จริงๆที่เลือกวันนี้เป็นเพราะว่า เป็นวันหยุดนะฮะเป็นวันหยุดแล้วก็ อาสาเนี่ยจะเป็นจากหลากหลายอาชีพนะฮะส่วนใหญ่คือวันนี้จะเป็นวันหยุด ก็เลยว่าเลือกเอาวันนี้ เป็นการจัดงานประจำปีนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมีงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับมีงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อเพื่อเป็นการ ปลุกขวัญกำลังใจให้อาสาที่ว่าร่วมทำงานเหนื่อย เหนื่อยยากกันมาทั้งทั้งปีที่ผ่านมานะครับ
สำหรับบทบาทหน้าที่ของมูลนิธิอ่ามูลนิธิมูลนิธิระนองสงเคราะห์นี่มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับอะไรในด้านใดบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วสโลแกนเราก็คือ ช่วยเหลือสังคมคือหน้าที่นะฮะ <laughs> ทุกอย่างครับ เมื่อมีผู้เดือดร้อน โทรศัพท์แจ้งเข้ามานะครับแจ้งเข้ามา หมายเลขโทรศัพท์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะฮะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ทุกทุกเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์จับสัตว์มีพิษนะครับ ก็คือแล้วก็เก็บ ศพไร้ญาติหรือว่างานอุบัติเหตุงาน รับผู้ป่วยก็ทุกเรื่องที่ได้รับร้องขอมาพ่วงแบตเตอรี่ลากรถ ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับงานกู้ภัยด้วย
ครับก็อยากอยากจะ บอกว่าการทำงานอาสานะครับมีหลายๆคนถามว่าทำแล้วได้อะไร อันนี้ตอบไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องลองมาทำดูนะครับแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ แค่ รู้สึกว่าเขาเขา เขาดีขึ้น เขาปลอดภัยขึ้นเขาเอ่อมีความอะไรเขาเรียกอะไรอะ ผ่านพ้นผ่านพ้นอันตรายตรงนั้นไปได้เนี่ยมันมันความรู้สึก ปลื้มปลื้มปิติตรงนี้เนี่ย มันหาอะไรมาแทนค่าไม่ได้นะครับพอทำไปแล้วก็คือมันเหมือนกับมันเลิกไม่ได้ หลายๆคนถามผมว่ามาทำทำไมเหนื่อยอดนอน อันนี้ก็ มันมันอยู่ข้างในนะฮะอยู่ข้างใน <laughs> อยู่ข้างในครับ
ก็ส่วนมากที่ทุกคนที่เป็นสมาชิกในณวันนี้ก็ส่วนมากทุกคนก็จะมีอาชีพที่หลักๆอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อาชีพหลักๆแล้วก็มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับก็
ใช่ครับใช่
ด้วยเหตุผลหลากหลายประการที่อ่าที่จะมาช่วยเหลือสังคมตอบแทนสังคมด้วยการเข้าเวรและเข้ากลางคืนมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นไหมครับ
ก็โดยปกติแล้วคนหมู่มากนะฮะก็ต้องมีบ้างกระทบกระทั่งแต่ของเราเนี่ย ยึดหลักรักสามัคคีในหมู่คณะนะครับส่วนมากเราก็จะมีรุ่นพี่ๆหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไกล่เกลี่ยให้ ก็ไม่มีอะไรครับทุกคนออกมาก็คือวัตถุประสงค์ก็คือ ช่วยเหลือสังคมทุกคนมีจิตอาสาวัตถุประสงค์เดียวกันครับ
สำหรับมูลนิธิพงไลจับอีกเซียวเกาะหรือว่าศูนย์กู้ภัยมูลนิธิระนองสงเคราะห์นะคะเขาก็ได้มีการเปิดรับสมัครอาสากู้ภัยใหม่เพื่อที่จะช่วยงานในด้านสาธารณประโยชน์โดยทางมูลนิธิระนองสงเคราะห์ก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะท่านใดที่สนใจต้องการจะร่วมงานกับมูลนิธิสงเคราะห์ก็สามารถไปยื่นใบสมัครได้โดยตรงเลยค่ะที่ศูนย์มูลนิธิระนองสงเคราะห์หรือว่าโทรศัพท์นะคะศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ก็สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะคะใครที่มีจิตอาสาต้องการที่จะเข้ารวมนะคะในการทำงานกับทางมูลนิธิพงไลจับอีกเซลเกาะแล้วก็ศูนย์กู้ภัยของทางระนองเนี่ยก็สามารถที่จะไปสมัครกันได้สุดท้ายแล้วก็คือต้องเสียสละในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์ไม่ใช่ว่าพอเห็นรถมูลนิธิแล้วจะไปเก็บศพอย่างเดียวหรือว่าเกิดเรื่องอุบัติเหตุอย่างเดียวแต่ว่ามีได้ทุกเรื่องช่วยเหลือกันได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นงูเข้าบ้านอ่ะก็เรียกได้เลยกู้ภัยไปทันทีนะคะหรือว่า เรื่องอื่นๆก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องอุบัติเหตุอย่างเดียวค่ะ มาดูกันที่เรื่องของกีฬาแล้วนะคะยังคงเป็นกีฬาต่อเนื่องจากการแข่งขันที่เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของทางพงไลจับอีกเซลออกที่มีการจัดขึ้นด้วยนะคะก็เป็นเรื่องของทาง กีฬาฟุตบอล ที่ทางเง่าเขาได้จัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาแล้วนะคะนั่นก็คือการแข่งขัน ฟุตบอลง่าวพรีเมียร์ลีกครั้งที่หกนะคะจัดโดยชมรมฟุตบอลตำบลง่าวจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลง่าวพรีเมียร์ลีกครั้งที่หกเพื่อเป็นการให้น้องๆเยาวชนแล้วก็ประชาชนในชุมชนง่าวเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ ชมรมฟุตบอลตำบลง่าวค่ะจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติดครั้งที่หกเพื่อที่จะฝึกฝนให้เยาวชนของชาวตำบลง่าวได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยมีการแข่งขันในระหว่างวันที่สิบเจ็ดเอ่อยี่สิบเจ็ดค่ะขออภัยยี่สิบเจ็ดเมษายนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมนะคะชิงถ้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะเมื่อเย็นของวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะที่ศาลาโรงคลุมเทศบาลตำบลง่าวชมรมฟุตบอลตำบลง่าวก็ได้จัดกิจกรรมแข่งขัน street soccer ต่อต้านยาเสพติดเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและก็ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ฝึกฝนทักษะทางด้านการกีฬาเพื่อพัฒนากีฬาในตำบลง่าวและจังหวัดระนองโดยการแข่งขันในครั้งนี้ก็มีรุ่นเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดสี่ทีมรุ่นประชาชนทั่วไปสิบทีมและตลอดการแข่งขันก็ได้รับทุนสนับสนุนจากคุณธนากรบริสุทธิยานีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองในส่วนของคู่ชิงชนะเลิศก็จะมีขึ้นในวันที่สิบสองพฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ นายสงกรานต์กรสกุลประธานการจัดการแข่งขันฟุตบอล street soccer ก็ได้บอกว่าสำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งที่หกในการแข่งขันซึ่งก็จัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้เยาวชนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงปิดพักเรียนแล้วก็เพื่อต่อต้านยาเสพติดลดปัญหาแหล่งโมซุ่มในชุมชนแล้วก็เพื่อเพิ่มทักษะในกีฬาฟุตบอลโดยการแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสจอิทเรือคุณธนากรบริสุทธิยานีที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือว่าจะเป็นเงินรางวัลนะคะโดยเงินรางวัลชนะเลิศก็จะได้รับเงินสด ห้าพัน บาทรองถ้วยรองอันดับหนึ่งก็ได้ สามพัน สองพัน หนึ่งพัน ตามลำดับนะคะก็สามารถที่จะไปรับชมแล้วก็ไปเชียร์กันได้ค่ะ
ครับผมเอ่อผมสงกรานต์กรสกุลครับเป็นผู้จัดการแข่งขันฟุตบอล Street Soccer หงาวพรีเมียร์ลีก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งที่หกแล้วครับ เป็นดำเนินการจัดการแข่งขันเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการช่วงนักเรียนและนักศึกษาปิดเทอมก็ได้ประชาชนและเยาวชนได้ร่วมกันออกกำลังกาย ในการจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ ก็จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านคณะสจธนากรบริสุทธิยานีครับสจอีกของเราและสจพื้นที่เขตหงาวได้สนับสนุนร่วมกับผู้กับอุปอุปถัมภ์สนับสนุนเยอะแยะนะครับ ก็เป็นประจำนะครับ ก็มีทีมทั้งหมดต่างๆ ส่งเข้าร่วมเป็นทั้งหมด สิบสี่ ทีมนะครับ เป็นรุ่นของประชาชน เอ่อสิบทีม แล้วก็รุ่นเยาวชน สี่ ทีมนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กในพื้นที่ในท้องที่ตำบลหงาว หมู่บ้านท่าฉาง หมู่บ้านหงาว แล้วก็เพื่อนๆใกล้เคียงนะครับ ก็ในการจัดครั้งนี้ก็ได้รับ การสนับสนุนจากเทศบาลตำบลหงาวให้ใช้สถานที่นะครับในโรงยิมนี้ แล้วก็การจัดแข่งขันนี้ผมใช้ชื่อว่า Street Soccer นะครับ Street Soccer พรีเมียร์ลีกนะครับเอ่อเป็นการลักษณะที่เป็นฟุตบอลที่ไม่ไม่ใช้ผู้รักษาประตูนะครับจะใช้ฟุตบอลโกเล็กหรือว่าโกหนูที่เราเรารู้จักกันนะครับ ใช้ผู้เล่น ห้า คน ก็ใช้ใช้กติกาผสมผสานกันระหว่างฟุตซอล ฟุตซอลกับ street นะครับคือเป็น street สากลนะครับ ก็จะใช้ผู้เล่น ห้า คนนะครับ ไม่มีผู้รักษาประตู ก็ใช้ระบบการแข่งขันเป็นเป็นลีกพบกันหมดนะครับ ก็ใช้ทีมชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คะแนนแล้วก็มา ชิงชนะเลิศกัน ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าหก นี้นะครับ ก็ในการจัดแข่งขันนี้ก็ ในทุกปีก็มีทีมเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วก็เราจัดการแข่งขันได้เยอะเยอะผู้สนับสนุนก็เพิ่มมากขึ้น ในปีนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบจท่าน คงกิจฉัตรมณีรัตน์และก็ทีมบริหารท่านรองเอ่อทั้งสองท่านนะครับที่ได้สนับสนุนมาด้วยนะครับ และผู้สนับสนุนหลายๆหลายๆล้านหลายๆนะครับ หลายๆที่ก็กราบขอบคุณนะที่ด้วย และหวังว่าปีต่อๆไป ผมจะจัดให้ เปิดโอเพนมากกว่านี้ แล้วก็จะเชิญทีมจาก ภายนอก แล้วก็ทีมที่อยู่ในเมืองเข้ามาร่วมสนุกสนานแข่งขันด้วยกันอันนี้ก็ได้ติดตามทุกวันครับ มีแข่งตั้งแต่หกโมงเย็นหกโมงเย็นเป็นต้นไปถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะครับทุกวันจนถึงวันที่สิบสองนี้ครับผม
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเง่าพรีเมียร์ลีกครั้งที่หกหรือว่า Street Soccer นะคะเป็นการแข่งขันที่ต้องบอกว่าสนุกสนานค่ะเพราะว่าไม่มีผู้รักษาประตูนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมารับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันต่อค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า